สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราจะมาทำไส้แกงกะหรี่ไก่สไตล์ญี่ปุ่นกันค่ะ ซึ่งไส้แกงกะหรี่ไก่นี้นะคะ เราจะนำมาใส่เป็นไส้กะหรี่ปั๊บก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นไส้ขนมปังก็ได้นะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำกันค่ะ เริ่มจากนะคะ เราจะเตรียมแครอทขนาดกลางค่ะ ทำการปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า อย่าใหญ่มากนะคะ แล้วก็อย่าเล็กมาก เพราะว่าถ้าใหญ่จนเกินไปก็จะสุกช้าสุกยากนะคะ ถ้าเล็กจนเกินไปเดี๋ยวก็จะไม่สวยค่ะ เวลาห่อออกมาก็จะไม่เห็นตัวแครอทนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมหั่นตัวมันฝรั่งค่ะ วันนี้เราใช้มันฝรั่ง 3 หัวนะคะ จะใช้ขนาดกลางทำการปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าให้ใหญ่กว่าตัวแครอทอีกสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าอย่าใหญ่จนเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาเราต้มเนี่ยจะพยายามให้มันสุกไล่ๆกันนะคะ หลังจากนั้นให้เราเอาตัวแครอทนะคะไปล้าง แล้วก็ตั้งกระทะต้มตัวแครอทก่อนนะคะ เราจะไม่ต้มแครอทกับมันฝรั่งพร้อมกัน เพราะว่าแครอทเนี่ยจะแข็งกว่านะคะ แล้วก็จะสุกยากกว่ามันฝรั่งนะคะ พอเราต้มแครอทนะคะ ไปได้สักประมาณ 10 นาทีนะคะ ให้เพื่อนๆนำตัวมันฝรั่งที่เราล้างแล้วนี้นะคะ ใส่เทตามลงไปเลยค่ะ ให้ต้มลงไปพร้อมๆกันตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็ต้มอีกสักประมาณ 10 นาทีค่ะ ให้ตัวจับดูนะคะ แครอทเริ่มนิ่ม มันฝรั่งเริ่มนิ่ม เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมเนื้อไก่ค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นไก่สะโพกนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบมีมันนะคะ ก็เลือกเป็นไก่เนื้อหน้าอกได้ค่ะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ขนาดพอดีพอดีนะคะ แล้วก็เราก็จะเตรียมหั่นหอมหัวใหญ่นะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะได้เป็นชิ้นเล็กสามารถสับละเอียดก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบอันนี้ต่อไปเราก็จะมาเตรียมซอสนะคะ ก็คือน้ำตาลทรายนะคะ จะอยู่ประมาณ 30-50 กรัมนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ 30 กรัมก่อน ถ้าใส่ 50 กรัมเดี๋ยวหวานไปอาจจะแก้ยากนะคะ ตามด้วยซอสเทริยากิค่ะ แล้วก็จะเป็นซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะ อีกประมาณ 5 กรัมนะคะ อันนี้เราจะใส่ชามผสมแยกเอาไว้นะคะต่อไปเราก็จะใช้ผงกะหรี่นะคะ อันนี้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ให้เพื่อนๆกะก็ได้ หรือจะใช้ตัวช้อนโต๊ะที่เป็นช้อนตวงก็ได้นะคะ หรือถ้าจะเทใส่ช้อนกินข้าวก็คือประมาณครึ่งช้อนที่เรากินข้าวเนี้ยค่ะ หลังจากนั้นให้ผสมกับตัวยี่หร่าป่นนะคะ ยี่หร่าป่นเนี่ยจะทำให้ตัวแกงกะหรี่เราเนี่ยมีความเผ็ดร้อนขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ พอหลังจากที่เราเตรียมซอสเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวมันฝรั่งกับตัวแครอทของเราที่ต้มเสร็จแล้วค่ะ มาสะเด็ดน้ำออกนะคะ เพื่อรอในการผัดนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อย หรือถ้าใครไม่ใส่น้ำมันก็จะใส่เป็นเนยก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะนำตัวผงกะหรี่ผสมกับผงยี่หร่าค่ะ มาผัดให้มีกลิ่นหอมสักเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่เราผัดตัวผงกะหรี่ให้มีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะเติมส่วนของเนื้อไก่ลงไปผัดค่ะ ผัดให้แค่พอสุกนะคะ หลังจากนั้นให้เราเติมตัวหอมใหญ่ที่เราหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแล้วค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆจะใส่หอมใหญ่ลงไปผัดก่อนไก่ก็ได้นะคะ ก็ไม่ผิดอะไร ก็จะทำให้ตัวหอมใหญ่เนี่ยนุ่มกว่าที่เราจะใส่ข้างหลังจากที่เราผัดไก่แล้วนะคะ หลังจากที่เราผัดจนกระทั่งหอมใหญ่เริ่มสลดแล้วนะคะ ให้เราเติมตัวแครอทกับตัวมันฝรั่งต้มที่เราสะเด็ดน้ำไว้แล้วนะคะ ผัดพอเข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็เติมซอสที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เทลงไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ พอผัดไปได้สักพักนะคะ ให้เพื่อนๆเติมตัวดาร์กช็อกโกแลตกับตัวเนยสดที่เราเตรียมไว้ค่ะ ลงไปผัดนะคะ คลุกให้เข้ากัน สีของตัวแกงกะหรี่เราเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นตัวสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็ กลิ่นหอมด้วยค่ะ ระหว่างที่เราผัดคลุกให้เข้ากันนะคะ ให้เพื่อนๆลองชิมดูนะคะ ว่าได้รสชาติที่เราชอบไหม เราสามารถเติมหวานเติมเค็มหรือว่าเติมเผ็ดพริกไทยได้อีกนะคะ ตามที่เราชอบได้เลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ เพื่อนๆก็จะได้ ตัวไส้แกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่หอมแล้วก็อร่อยมากๆเลย เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ หรือเพื่อนๆสามารถไปกดติดตามได้ที่ Facebook Mileyhomemade เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ